สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับแฟนเพจทาง YouTube นะครับ ก็ วันนี้นะครับมีการจัดส่งนะครับ เจ้าตัวทาทานะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 1.4 ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์นะครับคันนี้นะครับเป็นรถ mini truck นะครับ วันนี้จัดส่งให้พี่สาวทางอำเภอหนองหานนะครับ ทางอำเภอหนองหานวันนี้ก็เดินทางแล้วนะครับ ไม่ได้วิ่งเส้นหลักนะครับ ก็วิ่งเส้น ลัดไปนะครับน่าคิดว่าน่าจะใกล้นะครับ แล้วก็วิ่งง่ายเพราะว่ามิตรภาพตอนนี้ทำถนนเยอะมากนะครับ วิ่งไม่สะดวกเลยนะครับ ก็วิ่งมาทางลัดนะครับ เดี๋ยวพาชมว่า เป็นยังไงต่อนะครับ ก็วิ่งเส้นลัดมานะครับ เจ้าทาทากันสีขาวนี่แหละครับนะครับ ก็ถามกันมาเยอะนะครับ ก็วิ่งส่งได้นะครับท่านใดเอาจริงก็มัดจำมานะครับ ท่านนี้ก็มัดจำมาเรียบร้อยนะครับ พี่สาวแกมัดจำมาเรียบร้อย แล้วก็ เดินทางนะครับ ตอนนี้ ก็เดินทางประมาณเพิ่งออกมานะครับเพิ่งออกมาจากเต็นท์นะครับ ประมาณ บ่าย 2นะครับ เพิ่งออกมานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ครึ่งทางนะครับ วิ่งเส้นลัดนะครับ วิ่งง่ายกว่านะครับ รถไม่เยอะนะครับ ถนนไม่ซ่อมนะครับ ถ้าเป็นมิตรภาพนะครับ ถนนตอนนี้ เส้นจากขอนแก่นไปอุดรนะครับ ซ่อมถนนระยะยาวมากนะครับ กว่าจะถึงนะครับ ก็ เดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวไปส่งรถกันนะครับ ส่งจริงนะครับ มัดจำมาก่อนเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ ช่วงนี้ก็ ส่งยากนะครับ ถ้าไกลมากก็ไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ เข้าออกยากนะครับ มีระยะเวลานะครับ ของแต่ละจังหวัดนะครับ นี่ก็เราก็เดินทางมาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปส่งนะครับ ถึงบ้านลูกค้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รอติดตามชมนะครับ นี่นะครับก็เราจะเข้าท่าคันโทนะครับกำลังจะใกล้ถึงท่าคันโทลัดไปนะครับ เส้นนี้นะครับก็รถไม่เยอะนะครับ แต่ก็เป็นชุมชนซะมากกว่านะครับ บรรยากาศก็โอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขานะครับ ดูภูเขาสวยๆนะครับ อันนี้วิ่งดีนะครับ ก็วิ่งกันอยู่นะครับ ประมาณ อย่างน้อยๆก็ 90 ถึง 110 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เรา save รถโดยวิ่งทางไกลนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รถที่ดีนะครับ ก็วิ่งทำความเร็วอยู่นะครับ ถามว่ารถประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก แครี่นะครับ ก็วิ่งกันอยู่100ก็กินน้ำมันมากเลยครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.4 ดีเซลนะครับ ถือว่าประหยัดอยู่นะครับ ขับดีด้วยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ นี่ครับ เราก็ ไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งกัน 90 110 นะครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรารายงานกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาไปดูว่า ถึงไหนยังไงนะครับ ถึงลูกค้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ นี่นะครับก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่ให้ดูตัวชมตัวรถนะครับ ส่งได้ครับวิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้หยุดเลยนะครับ ก็ทีเดียวก็มาถึงนะครับ นี่นะครับ ก็ถึงเรียบร้อยนะครับ ที่บ้านลูกค้านะครับกำลังทำสัญญาอยู่ ตอนนี้ก็ทำสัญญาซื้อขายนะครับ โอนย้ายไม่ได้นะครับ ผมยินดีคืนเงินให้นะครับ โอนย้ายไม่ได้ยินดีคืนเงินให้ถึงลูกค้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ